สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปรายการ
สหวิทยาโหรา อ่ะกดแชร์ออกไปนะครับนะ อ่ากดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม เอามาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไปด้วย นะถ้าไม่อยากตกขบวนก็กดแชร์ นะ เอาเร็วกดแชร์ออกไป
สมคิดนะคะ แชร์แล้วค่ะแอน ยื่นเรื่องบ้านศาลฎีกาไปศาลจะรับไหมคะ
ไม่ครับ ไพ่มันว่างั้นนะสามวันนี้นะ ถ้าถ้าต้องการ ให้ศาลรับให้บูชานารายณ์ทรงครุฑ นารายณ์ทรงครุฑนะอืม อืม นะ เอาเข้ามากันได้นะ ต้องให้บูชาพระนารายณ์ทรงครุฑหรือไหว้พ่อพญาครุฑถ้าจะให้ศาลรับนะเออ ต้องไปไหว้พ่อพญาครุฑ ถ้าเชื่อผมก็ดีถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับนะอืม
มองว่าสามวันนี้ยังไม่ค่อยดีอยู่นะคะ ดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา แล้วก็ใครที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ดูเลยครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครสนใจดูดวงอย่างละเอียดนะคะ ด้วยไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ เรามาติดต่อกับเราด้านหลังได้นะคะ ตามที่ช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้นะคะ ทั้งในหน้า อ่า เขาเรียกอะไร ใน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โพสต์ปักหมุดด้วยนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวอย่างละเอียดถามไม่อั้น ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ
นะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ <coughs> นะ ก็กดแชร์ออกไปด้วยนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะ มาครับกดแชร์ออกไปนะ เอามากดแชร์ออกไป นะ อืม
คุณแนนแชร์แล้วนะคะ ช่วงนี้แฟนแอบคุยกับคนอื่นไหมคะ
ไม่ดูนะครับนะถามคำถามใหม่ครับมันดูไม่ได้ครับมันเป็นคำถามไปชวนคนอื่นเขาทะเลาะแล้วสุดท้ายตัวเองก็โดนนะครับนะ นะถามใหม่ครับ
ส้ม ส้มค่ะ พี่ที่เรารอเขาคิดอย่างไรคะ
ดีครับ ไพ่เดอะซัน
แชร์แล้วเบนซ์มีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุยกับเราเหมือนเดิมไหมคะ คุณเบนซ์
ก็มีโอกาสนะอืม เพราะเป็นไพ่เด็ก อืมมันยังมีโอกาสอยู่
คุณแดนการงานมีโอกาสได้งานใหม่ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับมีแต่ปัญหาครับผม นะอืม นะสามวันนี้ครับ นะ
ใครดวงไม่ดีไม่ต้องกลัวนะคะ ดวงจะครอบคลุมในระยะเวลาแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
เอามาครับกดแชร์ออกไปนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามคำถามท้องนะไม่ดูนะแอบแฟนแอบคุยคนอื่นไม่ดูนะเพราะบทเรียนพวกเรามีเยอะครับนะอืม นะแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับนะเข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์นะ ทำให้ทีมงานเราด้วยนะครับ อืม
แชร์แล้วค่ะนินาอายุสิบเก้าปี จะสอบติดตำรวจหญิงสายอำนวยการไหมคะ เขารับยี่สิบอัตรา
เราดูแค่ว่าไพ่ดีหรือไม่ดีภายในสามวันนี้นะไพ่บอกว่าดีนะ อืม นะกดแชร์ออกไปครับเพียง
ให้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ
อืม ไม่มีผู้แชร์ครับ
ใครที่ไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ ต้องแชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อมาให้เรานะคะ
เอามา
จะได้เลิกกันไปเลยไหมคะ
อันนี้เราไม่ดูครับเรื่องเลิกกันไปเลยครับนะข้ามไปเลยครับ
แยกกันอยู่สี่เดือนกับสามีจะได้เลิกกันไปเลยไหมคะนะคะ คุณพิมพ์ถามเรื่องอื่นเถอะนะคะ เพราะว่าคุณพิมพ์แชร์แล้วมีสิทธิ์ถามนะคะ
มาครับ
เรื่องเลิกกันขาดไหม เขามีคนอื่นไหม ท้องไหม เขาจะเลิกกับแฟนมาอยู่กับหนูไหม อะไรเงี้ยไม่ดูนะคะ เรื่องมือที่สามชิงรักหักสวัสดิ์หรือว่าจะเป็นการจบกันการเลิกกันนะคุณไปตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ว่าคุณจะเลิกกับเขาหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะคะ
เอาเปลี่ยนคำถามครับ คือถามถามให้มันดีกว่านี้ครับนะถ้าถามว่าเลิกกันสุดท้ายเราก็โดนด่านะครับนะประสบการณ์พวกเราดูมาหลายปีนะไม่มีแล้วครับนะที่ไม่โดนด่าถามว่าโดนด่าเพราะอะไรเพราะตอบแบบนี้นะครับนะเลยโดนถามว่าโดนแล้วสุดท้ายยังไงครับกรรมจากการไปทำให้ผัวเมียเขาเลิกกันสุดท้ายหมอดูโดนครับไม่ใช่ใครโดนนะอืมนะ
คุณนัทสามีเขาจะกลับมาไหมคะ
ยังครับสามวันนี้ครับพูดตรงๆนะเป็นไพ่แฮงแมน อืม
ดวงร้ายเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
ยังไม่มีใครกลับมานะครับสามวันนี้กดแชร์ออกไปครับ เห็นเข้ามาอยู่กันแล้วก็กดแชร์ด้วย อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อน สิบสามนาทีแล้วนะเดี๋ยวสักพักจะไปแล้วนะครับนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะก็หมดเวลาลงแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์